สวัสดีครับ มาอีกแล้ว อาหารจากป่า เห็ดเผาะพันงูนะครับ วันนี้หลงใหลในรสชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือคนทำอร่อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แกงหมูใส่เห็ดเผาะใส่พันงูครับ วันนี้เพิ่มมาอีก2ตัวนะคือยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ กับยอดชะอมก็ใช้สูตรเดิมพริกเผ็ดๆนะครับ หมูเล็กน้อยนะครับ ผัดน้ำมันมะพร้าวเจียวด้วยหอมแดง โอ้ยหอมกรุ่นเลยนะครับ นี่นะฮะมันเหมาะกับคนรุ่นปี 90 และปี 80 ซะมั้งเนี่ยนะฮะคนรุ่นนี้ต้องกินแบบนี้แหละนะครับ ถึงจะถูกปากนี่นะฮะเห็ดเผาะนะครับ พันงูซอยสั้นๆนิดนึงนะครับ ระวังพันงูก็แล้วกันนะครับ ล้างให้เอี่ยมนะฮะยางเมือกๆของมันเนี่ยจะทำให้คันคอนี่ใส่ยอดมะพร้าวอ่อน หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆกินง่ายๆนะครับเดี๋ยวสุดท้ายก็ใส่ยอดชะอมไม่ต้องมากนักนะครับ ใส่ให้มีกลิ่นมีรสชาตินี่เสร็จแล้วก็นะใบกะเพรานิดหน่อยพริกอ่อนซอยนะครับสักสองเม็ดนะครับ แล้วก็กระชายซอยสักหน่อยนะครับ แค่นี้โอ้โหสุดยอดเลยห้ามมาอยู่เลยขออีกจานหนึ่งครับ <laughs> นะข้าวไม่พอกินซะแล้วนะครับต้องขอนะข้าวสวยร้อนๆนะครับ อีกหนึ่งจานหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ นี่นะฮะใครไม่เคยทำกินรีบซื้อรีบหารีบทำกินซะนะเมนูจากป่าฤดูฝนมาปีละครั้งเองนะครับอิ่มแล้วสวัสดีครับ